เสียงก็ไม่อะไร ทำไมอ่ะแล้วไมค์มันมันไมค์มันก็ปรับได้ ไอ้แจ็คอ่ะไอ้แจ็คมันอาจจะปลอมปลอมไมค์ก็ได้จะไปรู้ป่ะ เออ กูถามจริงแล้วคนเสียงหล่อคนเสียงหล่อกูเห็นแม่งแต่ละตัวเนี่ยนั่งปรับไมค์เนี่ยนั่งปรับเกณฑ์นั่งปรับเนี่ยเนี่ยกูเห็นคนเสียงหล่อใน FiveM อ่ะปรับทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มันจะหล่อทำเหี้ยอะไร อ่ะมึงจะหล่อไปเดินพรมแดงเหรอกูถามหน่อย เสียงหล่อไปเดินพรมแดงมั้ง ไอ้เหี้ย พูดแต่ละทีสัตว์เหมือนหายใจไม่ออกอ่ะ กูถามจริงนะมึงไปพูดอย่างนั้นกับพ่อกับแม่มึงอะมึงโดนพ่อแม่มึงตบปากวะ ฮะ เอากูถามตรงๆเลยมึงทำเสียงหล่อมึงทำเสียงหล่อในเกมแหละแล้วมึงไปพูดกับพ่อกับแม่พ่อครับผมผมหิวข้าวเลย กูเป็นพ่อมึงจะตบปากมึงด้วย รั่วป่ะวะไอ้เหี้ย ไปเรื่องนี้ไม่รู้ไปเรื่อย อ่า กูไม่มีหรอก ไอจี story กูไม่มีหรอกไอ้เหี้ยนั่งรถเบนซ์นั่งรถอะไรโชว์เข็มขัดโชว์เข็มขัดกุชชี่โชว์เข็มขัดหลุยกูไม่มีหรอก แต่กูนั่งกูนั่งสเต็กกูนั่งแดกส้มตำเนี่ย ต้องแดกแบบตรงสเต็กอะ ไอ้เหี้ย คอหมูย่างมันก็เหมือนกันแหละกับสเต็กอะ มึงลองไปสั่งป้าเขาดิป้าครับเอาคอหมูย่าง medium rare มึงเหมือนกันอะ อืม อืมมึงมึงจะใช้ชีวิตให้ลำบากไปทำที่ไหนวะ ทั้งทั้งที่มึงแดกอะไรก็ได้อะ อยากส้มตำก็อิ่มเหมือนกันอะ มึงมีแค่ไหนนะส้มตำแม่งมีแค่ประเทศไทยอ่ะไอ้เหี้ยประเทศอื่นเขาคิดได้ไหมปลาร้ามานั่งดองแล้วตำส้มตำอร่อยอ่ะ มึงไม่ภูมิใจเหรอวะความเป็นไทยอ่ะ เว้ยเสือกไปภูมิใจสปาเกตตี้ภูมิใจสเต็กแบบฝรั่งมึงรั่วปะวะกูถามมึงนั่งมึงรั่วปะวะ ฮะมึงเกิดเป็นคนไทยมึงไม่ภูมิใจการนั่งกินสเต็ก มึงรั่วไหมกูถามจริง ส้มตำแม่งมีอยู่ประเทศเดียวเนี่ย อืม หนังไก่ไม่ขายเหรอเฮียกูแบนมึงนะ มึงก็ตีนหัว อืม ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นกินได้หมดแล้วแล้วแต่คนจะกินล้อเล่นล้อเล่น ผมล้อเล่นผมล้อเล่น ร้อยเลยร้อยเลย ร้อยเลยร้อยเลยเลยปั่นปั่นพูดปั่นเลย คนย้อนหลังอะแจ็คกี้จริงๆแจ็คแจ็คแจ็ค แจ็คแจ็ค แจ็ค แจ็คหันไปดิแจ็ค แจ็คหันไปดิหันมาคุยกันดูดิ เออหันมาคุยดูดิ น่ะ เนี่ยแจ็คอ่ะแล้วแต่แล้วแต่ใครไม่เชื่อกูแล้วแต่นะ กูเปิดหน้าแจ็คให้ดูแล้วอะ แล้วแต่ไม่เชื่อแล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่ ไอ้จูโฮเฮียจูโฮเฮีย โอ้ หล่อหล่อจริงของครับผมครับ ผมครับผมครับ รู้ตัวอยู่ครับไม่ต้องชมไม่ต้องชมเยอะครับรู้ตัวอยู่ มันเปิดยังวะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยไปผมครับผมครับ มันมันไม่มันมันมันไม่มีเสียงวะ donate donate ไม่ขึ้นจอนะพี่เพราะว่าผมผมอยู่คนละอยู่คนอยู่คนละคอมครับผมอยู่บ้านผมอยู่อีกบ้านหนึ่งบ้านเพื่อน นี่แม่แม่มาหมูก็มีหมดแหละมีหมดแหละ ปกติใช้มือเอ้า ว่าติดด้วยเอ้ยต้องต้องติดด้วย ร้านนี้อร่อยนะ ร้านนี้อร่อยนะ ร้านแถวเนี่ยสะพานสะพานรังสิตอ่ะ ร้านในซอยเวิร์คพอยต์ไม่ครับร้านร้านเขาชื่ออะไรนะร้านสามปออ่ะร้านที่จ้ากันหมูไปกินนะครับ ร้านนั้นจะถูกนะไอ้ต้มต้มต้มแซ่บเนื้อลายอ่ะเนื้อน่องลายอ่ะหกสิบบาท โคตรถูกอ่ะ แล้วอร่อยด้วยคนเยอะเลยนะแต่เยอะแต่ไม่ใช่เยอะแบบว่าเยอะเวอร์นะแบบเยอะแบบแบบต่อแถวกินได้อ่ะ ไอ้ร้านที่ มันจะเป็นสะพานจากรังสิตไปลงลงไปปทุมอ่ะ มันจะอยู่ซ้ายมือตรงหน้าพิพิธภัณฑ์ของรังสิตอ่ะร้านนั่นแหละอร่อยผมไปกินบ่อย ผมกินบ่อย อืมต้มแซ่บเนื้อน่องลายอ่ะ มันนิ่มๆอ่ะ นิ่มสู้ฟันอ่ะ อืม อร่อยอร่อยอ่ะ เอาไปกินดูให้อยู่แถวรังสิตอ่ะ อืม กินเพลินอ่ะกูยังไม่กินข้าวกูเพิ่งตื่นมา กูเพิ่งกินข้าว กูเพิ่งกินข้าวไง เข้าใจกูด้วยเลยเนี่ยกูก็เพิ่งกูเพิ่งตื่นเนี่ยกูตื่นตอนที่เปาโทรมาเนี่ย สองทุ่มอ่ะตอนแรกกูก็ตื่นนานแล้วแต่ว่ากูตื่นมา ว่าทำงานไปเปาทำครับแต่ว่าวันวันนี้มันหยุดครับก็เลยยังไม่ได้กลับบ้านครับ ตอนแรกแต่จะกลับไปแล้วครับแต่ว่าพี่เปาโทรมาก็เลยเล่น story ก่อนแล้วค่อยกลับ ใส่เสื้อใครคุ้นๆอ่ะ เอาละ เอาว่าเสื้อผ้าเนี่ยเซ็ตของใคร อ่ะ มึงว่าเซ็ตที่กูใส่เนี่ยเซ็ตของใคร อ่ะ กางเกงกางเกงบลูเบอร์รี่เนี่ย มึงว่าของใคร เนี่ย อ่ะ มึงเอากูถามจริงๆครับมึงพิมพ์มึงบอกว่ามึงพิมพ์บอกว่าของแจ็คกี้มึงคิดว่ากูไม่มีปัญญาซื้อเหรอ ฮะกูถามหน่อยมึงคิดว่ากูไม่มีปัญญาซื้อเลยมั้งเสื้อพวกเนี้ย